เอ้าผู้สูงนะมาแม่ ที่ทัดจะมาขึ้นอีก ไปสิเงิน
เสียงเสาพี่น้อง เสียงเสา บทสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
งั้นมาอย่างเอา
เฮ้ย
ลำบากที่บอกมันเห็นแต่หัวปีหลาย
เป็นยังไงเสาแพง
ใช่มาแน่แพ้
บ่าวแพง
หาหามาเนี่ยนะเนี่ยนี่หามาเอาเนี่ยมาหลับเอาเนี่ย
เสียงเสาพ่อเมา เฮ้ย รถปีนพี่น้อง
หมดกับพี่
สุขสบายดีรถปีนลงขางหนึ่ง รถงวยรถเงียง
ว่านนี่ก็ สิตายนะเฮ้ย
ยังดีเนาะโซเฟอร์ตีนพีลบทัน บ่าวสิทัดโอ้ย
มันจะกลัวไม่พังกูอยู่มันลบมันสู้กันไปเลย
มันทูดนอนยังนอนผู้ชายอันสองสามคนนี่เขาหัวดื้อ บอกว่าให้เอาหน่อยครึ่งเดียว หลายเที่ยวเขากับบ่พังควม
โอ้ยระวังรถผักตูเด้อ
พี่น้องป้องไป
สบายดีพี่น้อง
เบอร์ข่อยลบมุมก่อนเด้อ ข่อยลบก่อน ลบเข้าป่าเขาก่อน ก็ทักทายสบายดีผู้อยู่ทั่วโลกเนาะพี่น้อง ขอกลับสวัสดีพี่น้องอยู่ฝั่งไทย ขอกำลังใจสุดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยคนเข่ากับคนย่างน้ำน้ำแน่ๆ
แกนมันจนแกนมันจนพุ่งแล้ว
พอเมาจะสิเป็นลม อยู่นั่งแพงก็ไปอยู่น้ำเขาพุ่น
เอาสิดึงอยู่สิ
แพงต้องอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะมันอันน่ะมันจัง
ตัดเครื่องแล้วป่ะ
อยู่ฝั่งเดียวกันมันจังบ่อันตรายนั่งแพงไปอยู่ฝั่งเท้าแพงผู้เบิด
หยัดพวกท่าน อย่าบ่ได้ มันคุ้ง
เดี๋ยวขาติดก่อนอย่างนี้
ติดก่อนจังยู่ขึ้นมาเอื้อยว่าให้อยู่ข้างเดียวกันนะดีที่สุด
ไอ้กูแรงหมดสู้มันจะสิจมทิ้ง มันสิไปได้จังใด
ไปอยู่ข้างเดียวมันจังบ่อันตรายนางแพง
เรื่องน้อยๆมันจะเป็นง่วมเป็นเงียง
เออมันบ่งวมว่าแต่ยู่ให้มันอะนะ
ยาก
เออเด้อ
อันแนมยู่แบบมีสติมันอยากเข้าป่าเข้ากระยามันเด้อสิถัด ระวังเด้อถัดเด้อมีแต่เบรกอย่างเดียว เอามันกล้าบลอดละเบรกจึกโลด เออ เออ เออเออ เออ
อ๋อ
ไปเงี้ย
เบรกก่อนเบรกก่อนจังโย
เรียกเขาเข่าก่อน
บอกเอาไปเงี้ย
บ่บ่มาเอาเที่ยวไหม
ไปให้มันวิ
ไปเลยไปเลยมาเอาเที่ยวไหม
แซงเข่าไปเข้าเลย
โอ้
แม่เข่าให้เขาเนี่ยได้เข่าตัวเอง
บ่เขาป้ามาเบิ่งด้วยค่ะ
เข่าป้าบ่ เข่าป้าเออ
กูว่ารอบนี้ไม่ได้แล้ว
แป้งเข่าให้ป้าซะ
เดี๋ยวสิไปอยู่อีกอยู่หนนา
เอาไปเลยบ่
บ่บ่เอาเอามาเอาใหม่อันนี้ก็ได้ว่ะ
เบิ่งดูไอ้โกนมัน
ป้าโหคุ้มเลย
หาจุดคุ้งจุดคุ้งแกนนี่เด็กแกนมัน
บาทนี้เฮาบ่ให้รถเขามาฮอดพี่
มาทางเลือดอีกเลย
คันมันเข้าบ่ได้ก็ใส่รถแค้นอยู่มาพี่บัดนี้
ตัวนี้นะซัมแบกมาไว้ซัมหูจักเลย
เสียงแกะโอ้ย เอาเอาเลือดอีกเลย
ตามก้นถ้าแม่ไปอยู่นะ
ไปเสียไปอยู่
ตะเว้นกำลังยามคำๆพี่น้อง เก็บภาพตอนค้นเขาเนาะ ตอนหมัดก็เก็บภาพไปแล้ว ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเสียงเศร้าโฮเฮโฮเฮผู้บรรยายก็ได้ ตากล้องก็เป็นปลาเมาเนาะ
สบายดีพี่น้อง หากระลูกแต่ไข่มาเจอของเถอะ
เบากำนะฮะกะลูกแต่ไข่ฮะกะไข่แน่อยากมาซอยเพื่อนว่าสั่น ขับรถมาพัดมาทางลัดมาทางที่ปลาเมาย่างมาฮะแหละ จังมาโจมโดดอึกกระถึกจนสิตายว่าสั่นจนหักห้ำออกเผื่อสิมาฮอดหน้าเบาแพง โพดโพดโพด <coughs> กะลำบากเนี่ยพี่น้อง พอมันผ่านไปกะสบายเนาะชาวนา สบายหมองว่าเฮาบ่อึดอยู่อึดกินนะมีอยู่มีกิน โอ้ย โอ้ย นั่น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  แพงไปนะแม่ยืนเห็นยังอ่ะนะ เฮิมแหละ น่ะคันแม่นบ่เอาเข่าลงนะค่าอีกฮะ
อันนี้โค้งขึ้นมาพี่เฮ้ย
ยังขนาดบักเลิกหนึ่ง
เออโค้งพี่โค้งพี่
เกือบอีกวังได้ฮะ
เอ๊ะวาดลงเลย
น่ะ
วาด
อ่า
มันเลิก
จะแม่นมันส่อคล้ายหน้าไปแต่งเมียซะ
โค้งลงลงตีนมึงพี่
มันส่อลายหน้าตัวนี้
พี่พี่โค้งขึ้นทั้งพี่
พี่น้อง
ลงมานี่โค้ง
มันส่อลายเห็นบ่แพงคายไปแต่งเมียซะมันส่อลาย
เอาไปแล้วแม่ไปกวนลง
เห็ดก็เห็ดไม่เมื่อยซะแนวนี้ บ่กลับวันแนวนี้แล้ว มันอยากเห็ดหัวปีอะไร
อ๋อสปอร์ตดี จะต้นยังไง ยังบ่เห็นอะไรถึงพวก
โพดโพพี่น้องมึงแน่เกือบอีกวังได้นี่เกือบหลุด
พี่ไปแล้วพี่โค้ง
เกือบหลุดมวยอีกวังได้นี่
นี่เด้นี่นี่นี่มันเลิกซ้ำเพราะมันล่มนี่
ประจนภัยอย่างใหญ่เลย
เขาก็บ่มาแล้วของยังใกล้ๆนี่แหละมันแล้วบัดบุบโลด เขามาเอาอย่างใช้กันสั่นอยู่ปะวะ
บ่ได้ใส่ฮอตกันสั่นพี่น้องป้องปลาย
ตกใจแหง
เจ้าพี่น้องสิลายตาบ่จัก
เขาเมาตื่นเต้นเขาเมาตกใจ
คันแม่นค้นไข่อีค่าอีกได้ยังไงนี่ เอ้ยยังเอาออกฮะ บ่ต้องเอา หน้าพ้นนะเอาแต่เครื่องรถพ่อบ่ต้องเต็มรถ เอาเอาอันหลายเถี่ยวเอา ป้าคันมันเปิดกล้องใส่เนาะเห็นหน้าปลาเมาแต่สิเป็นตาหัว ทั้งเสาทั้งพี่สัง มาหอดจุดหมายปลายทาง
เออพี่น้องเอ้ยมีไงโอ้ยลงไปมามาเจอสุดหนัก ไม่ทีมลงพี่ มันเก็บขึ้นเองมัน
ใครแต่โซเฟอร์แน่นอนเนาะบ่มีย่านอีก คันแม่นโซเฟอร์อันย่านหลักลูกหลักล้านหลุด
ลูกล้านกินรถแล่นอีกแล้ว
โว้ยมันสิเตะเจ้าของอีกแหละ
เบรกก่อนแล้วจังแล่น ผมเคยกินรถแล่นมา ตายคากันเลย
แค่เพื่อนพี่และเจ้าลูกสองคน บางคนเห็นเปล่า
<laughs> โอ้ยหัวไหล อยากอายบ่ครับโหลดปีนดิ เออยันเจ้าของโหลดหาย
ว้าวนกปี
อันนี้ยายอ้วนกับสามีคนออกมาตาก
เร่งแห้งเด้อ
คนออกมาตากผัดเห็ด กองเข่าผัดเจือนได้ค้นกองอีก เอาไม้ดอกดอกมาฝังก็โอ้ย แม่นยายอ้วน
อันไม่ดอกมันคือบทสีขาวเสือนใบมันอายุ
ตะเว้นก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง อากาศมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะพี่น้องแดดกะแดด ฮ้อนกะฮ้อนเหือไหลไข่ย่อยเฮ็ดเวียกกะเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกะ
มันบ่มีหัดลม
สงัดเพิ่นว่าสงัดคือเงียบสงัดลมก็บ่มี มีแต่แดดเปี้ยงเปี้ยง แต่ก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะมันฝนบ่ตก มันฝนตกนี่แห่งก็ยุ่งยากเนาะมันสิห้ำเขาอีก ตะเว้นก็ค่อยค่ำลงแล้วเพียง ผู้ตกลง ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ตะเว้นกำลังค่อยค่ำ เบิ่งคลิปนี่ก็รุ่นเนาะพี่น้องตอนมันโงยนะตกใจแห้ง ห้องกวากรถแลน
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
เอาทำไมมา ห้องน้ำบ่าวถาดเบรกเบรก
เมื่อยอะไรสิเป็นลม
ใครแต่โซเฟอร์แน่นอนยังว่ามั่นใจน้ำโซเฟอร์ บ่มีญาติอีก
หนาใต้หมาพี่น้อง หนาใต้แดด โคตรโพแนมไปนี่อีหยังกันน้อยๆเนาะ
มัดสำเร็จแล้วพี่น้องมัดนะ พากันมัดซอยกันนะแล้วแล้วยังตั้งแต่คนเนาะคนขึ้นไปไหวสาง สางเก็บอัน เขาเป็นมัดบ่แม่นสางเขาเม็ดเด้อสางเขามัด ผู้แหละท่อนโฮมไว้จนผู้แหละ ให้หน้าแห้งลด ลงมาได้ผู้จังได้ปั่นผู้เดือนสิบสองเดือนหนึ่งผู้ละ หน้าทุ่งนี่เนาะ
ปลาเมากะแลนให้ลาตาตี มือกล้องก็ยันประทับอยู่
ตามสภาพตัว ของสภาพมันก็รุ่นตกมกตกใจเนาะ ก็บรรยากาศก็สดสดฮ้อนๆพี่น้องเลย แล่นโลติ เอาหน่ะแม่สาวแพงอันน่ะ
นักเขากับพี่น้องเอ้ย
เขาก็งามเนาะเขาบ่แพง เห็ดเป็นกองไว้ให้อัน ให้ลดลงมาทยอยขนไป เอาคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะป้าเมาสิขอจบไว้สำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะเขาเบิ่งเขาส้ม ส่องสาวแพงเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพงเนี่ยเนาะ พ่อได้เงินซื้อข้าวนมซื้อนมให้น้องบอสน้องบาเนี่ยเนาะ เขาเบิ่งเขาส้ม คอมเมนต์เขามาเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังใด
เดือนนี้ก็ห่อบ่ได้
นะ
พอพ่อขนมซ้ำได้แต่บัตรเติมเงิน
ไอ้ตะบัดเติมเงินมาสั่นพ่อขนมมาสั่น
สี่สิบเก้าเหรียญค่ะ
โอ้ยเนาะ โพดโพมักโมมักแตงเนาะสะแพงเนาะ เป็นหายเนาะเจ้านี่
ใช่ชิยาเห็นเลยท่านเนี่ย
โอ้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้กะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้สมหวังดังใจคิดเด้อ ป้าเมาสิขอจบไว้สำนี้ก่อนติดตามชมคลิปหน้าสบายดีสบายดี